บริษัทไปรษณีย์ไทยนะคะเชิญชวนคนไทยร่วมกิจกรรมเขียนจดหมายถึงพ่อในงานเย็นศิระเพราะพระปริบาล นายพนมปานรัตน์ผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต 9 กล่าวถึงกิจกรรมการร่วมเขียนจดหมายถึงพ่อในโอกาสที่คนไทยได้ร่วมการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านเนื่องในวันพ่อที่กำลังจะมาถึงนะคะและก็ยังได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมค่ะที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีต่อพสกนิกรชาวไทยด้วยการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนะคะที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติผ่านโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า
ค่ะ
4,000 โครงการค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของไปรษณีย์ไทยนะคะได้มีการจัดทำไปรษณียบัตรขึ้นมาค่ะเพื่อให้คนไทยได้ร่วมกันเขียนถวายพระพรนะคะพระองค์ท่านโดยเฉพาะเลยค่ะซึ่งได้เปิดบูธในงานเย็นศิระเพราะพระปริบาลนะคะระหว่างวันที่ 4-6 ธันวาคมนี้ค่ะเพื่อให้คนที่เข้ามาเที่ยวชมงานนะคะได้เขียนไปรษณียบัตรกันฟรีเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะหลังการจบงานทางเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ไทยจะร่วมกับกรมน.ภาค 4 ค่ะได้ทำการคัดเลือกไปรษณีย์ของผู้โชคดีจำนวน 9 ท่านค่ะจากผู้ที่ร่วมกันเขียนทั้งหมดนะคะโดยคัดเลือกจากถ้อยคำและก็ความสวยงามของคำพูดที่เขียนลงไปในไปรษณียบัตรค่ะเพื่อรับรางวัลจากทางคณะผู้จัดงานอีกด้วยนั่นเองนะคะเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของนายพนมปานรัตน์ผู้จัดการฝ่ายไปรษณีย์เขต
ค่ะ
9 กันค่ะ
ก็วันนี้เป็นกิจกรรมเทิดพระเกียรติ 5 ธันวามหาราช เย็นศิระเพราะพระบริบาลนะครับที่จัดโดยกองทัพภาค 4 ที่เซ็นทรัลแห่งนี้นะครับก็ทางไปรษณีย์ไทยก็ได้รับเกียรติได้เข้าร่วมในกิจกรรมนะครับโดยมีมุมเขียนจดหมายถึงพ่อมีไปรษณียบัตรพิเศษจำนวน 4 แบบนี้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มาแสดงความจงรักภักดีนะครับก็เขียนคำถวายพระพรอะไรต่างๆนะครับและก็ฝากส่งที่ตู้ไปรษณีย์ที่อยู่บริเวณงานแห่งนี้นะครับเป็นกิจกรรมพิเศษนะครับที่เพิ่มขึ้นมาในงานเทิดพระเกียรติในตรงนี้นะครับเป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งและก็ในโอกาสอันสำคัญอันนี้นะครับเราก็ได้คัดเลือกไปรษณียบัตรจำนวน 9 ท่านนะครับเดี๋ยวจะมีคณะกรรมการคัดเลือกข้อความคำถวายพระพร ที่ ดีๆที่เป็นมงคลนะที่ ทำให้รู้สึกว่านะเป็นถ้อยคำที่ดีๆที่ส่งถึงพระองค์ท่านนะครับคัดเลือกและจะมีการมอบรางวัลจำนวน 9 รางวัลในงานนี้นะครับหลังจากสิ้นกิจกรรมก็วันที่ 4 ถึงวันที่ 6 ก็ใคร่ขอเชิญชวนนะพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับที่มาเที่ยวทางห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลก็ได้เยี่ยมชมนิทรรศการต่างๆรวมทั้งเข้าเยี่ยมชมบูธของไปรษณีย์ไทยและร่วมกันเขียนจดหมายถึงพ่อครั้งนี้เพื่อร่วมกันลุ้นรางวัลจำนวน 9 ท่านนะครับ
ค่ะในส่วนของไปรษณีย์นะคะ
ค่ะ
ก็นี่คือตัวอย่างนะคะ
นี่เลย
มีอยู่ 4 แบบด้วยกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อช่วงเช้านะคะบก.พี่เก๋ของเราก็ไปเขียนในส่วนของคำอวยพรถวายพระพรด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะคะ
ใช่แล้ว ซึ่งพี่เก๋ก็กระซิบบอกมาค่ะพี่นัทว่าเวลาเราจะเขียนลงไปในไปรษณียบัตรเนี่ยจะต้องคิดคำสวยๆ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นผู้โชคดี1ใน9ท่านก็อาจจะมีโอกาสที่ได้แบบนำคำที่เราเขียนออกสู่สายตาสาธารณชนด้วยเช่นเดียวกันถ้าเกิดใครที่สนใจก็สามารถรับไปรษณีย์ได้ที่ไหนบ้างคะพี่นัท
ภายในงานเลยค่ะ
ค่ะ
4-6 นะคะ ก็ไปในงานเย็นศิระเพราะพระบริบาลได้เลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะใครอยากจะเขียนไปรษณียบัตรก็ไปกันได้นะคะซึ่งที่บริเวณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลวันนี้นอกจากจะมีการจัดงานนะคะก็ยังมีการให้บริการทางการแพทย์อีกด้วยค่ะรวมถึงกิจกรรมการแสดงบนเวทีนะคะตลอดทั้ง3วันตั้งแต่วันที่ 4-6 ธันวาคมนี้เลยค่ะแล้วก็รวมไปถึงในวันที่ 5 ธันวาคมเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีการร่วมกันจุดเทียนชัยถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนั่นเองค่ะ